เสนอคำสอนของอาจารย์ บินเก้านะครับผมแผ่นภาพนี้ท่านก็ เทศ เทศสอนว่า ร้อยรู้ไม่สู้หนึ่งทำ ตั้งเป้าไว้สูง ไม่เป็นไปตามเป้าแค่ไหนก็แค่นั้น อ้าว เชิญนะครับ สำหรับ ประโยคนี้มอตโต้นี้เชิญครับ ใครก่อน
คืออย่างเงี้ยขอเสนอความเห็นจริงๆกินเรื่องการปฏิบัติธรรมนะมีมีความเห็นส่วนตัวนะว่าเราควรจะตั้งเป้าให้สูงสูงนะถ้าเพื่อถ้าเราตั้งเป้าให้สูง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 สุดก็คือการถึงพระนิพพานใช่ไหมถ้าเรามีตั้งเป้าแบบนี้ไว้อะชีวิตไอ้สิ่งไอ้เป้าหมายนี่มันจะบังคับให้เราต้องทำความดีแล้วก็อยู่ในกรอบของศีลจึงไม่กล้าทำอะไรผิดเลยนะ มันจะเป็นมันก็แบบเป็นอะไรที่แบบบรรทัดฐานอะที่ที่เราที่จะต้องกำหนดให้กับตัวเองอะถามนิดหนึ่งว่ากำหนดอย่างนี้ถูกต้องไหมคะ
ใช่เลยครับต้องมีเป้าหมายต้องมีเป้าไว้ เป้าหมายมีไว้พุ่งชนนะครับ แต่บางทีมันก็มีไม่ไม่ตรงเป้าเหมือนกันนะแต่ว่าเราก็ได้ตามกำลังของเรา ได้แค่ไหนก็แค่นั้น เขาเรียกว่าอุเบกขาเหมือนกันครับแต่ว่าเราก็จะไม่ใช่ว่าเราล้มเลิกนะก็ ตั้งเป้าไม่สำเร็จก็มันพักก่อนพักแล้วก็เราก็มุ่งใหม่แต่แน่นอนเราแต่ละรอบมันจะแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆจนสู่ความสำเร็จบางคนรอบเดียวสองรอบบางคนห้ารอบก็จะสำเร็จก็แล้วแต่ความเพียรนะครับผม อาเสริมอา สุวรรณาประมาณนี้นะ ท่านอื่นมีไหมครับ
อ่าขอบคุณค่ะ
เก้านะครับร้อยรู้ไม่สู้หนึ่งทำตั้งเป้าไว้สูง ไม่เป็นไปตามเป้าได้แค่ไหนก็แค่นั้นอาเชิญนะครับ
ขออนุญาตครับ รู้เนี่ยนะมันมีหลายรู้เนาะญาณ รู้แบบจำมา รู้แบบคิดเอา อ๋อมันรู้มันรู้เป็นขั้นเป็นตอนนะ อืมรู้แบบตรรกะ อ๋อตรรกะแล้วก็ต้องมีวิตกะนะวิตคือวิกับวิเศษนะ รู้กับไม่รู้วิเศษกับไม่วิเศษ รู้แบบวิเศษอ่าเห็นไหมครับ อ่าคราวนี้ พอรู้แล้วอ่ะ ลงมือทำลงมือปฏิบัติ ลงรายละเอียด แล้วมันได้ตามที่เรารู้ไหม อ้าว เช่นยกตัวอย่างว่า หมอบอกว่า ไม่กินเนื้อนมไข่เดี๋ยวจะขาดสารอาหารเดี๋ยวจะเป็นโรค อ่าเราก็รู้กันมาอย่างนั้นจำกันมาอย่างนั้น อ๋อพอมาเจอชาวอโศก ชาวอโศกไม่กินเนื้อสัตว์มาแล้วห้าสิบหกสิบปี อายุเก้าสิบอายุแปดสิบเห็นไหมครับเนี่ยนี่คือรู้นั่นน่ะเมื่อก่อนน่ะมันเป็นรู้จำ รู้คิดรู้จำ คราวนี้รู้จริง รู้จริงต้องผ่านขั้นตอนการปฏิบัติ ปฏิบัติแล้วเป็นยังไง จริงตามที่เราไปรับข้อมูลมาไหม จริงตามที่เรา เราคิดไหม นี่แหละตรรกะวิตกะ เอ่อวิตกวิจารณ์นี่แหละ เอาวิตกวิจารณ์นี่ก็ฌานเลยนะ รู้แบบมีฌานนะ รู้แบบมีฌานเนี่ยเท่ากับรู้แบบ ทำด้วย รู้แบบ จัดการกิเลสด้วย รู้แบบฌานเผาฌานซึ่งเผาฌานนี่รู้ รู้ทำนะ อันนั้นมันรู้แบบคิด รู้แบบ ไม่ได้ยังไม่ลงยังไม่ลงขั้นปฏิบัติ อ้าวความเห็นเห็นแค่นี้ก่อนครับ
คุณครับอาสมยศ รู้รู้แบบคิดแต่ไม่ลงขั้นขั้นปฏิบัตินะครับเหมือนครูพระครูบาอาจารย์ท่านปิ่นเกล้าท่านมักจะสอนไว้ ความรู้กับความจริง ความรู้ที่เรารู้มา เยอะแยะเลยอ่ะแต่ความจริงที่เราทำได้ล่ะ ก็ได้แค่ไหนได้แค่นั้นที่เราทำ แต่ถ้าเราทำให้มันเป็นผลนี่แหละความรู้ที่เราได้มามันก็เลยสมบูรณ์แบบเลยทั้งความรู้ความจริงมันไปได้เท่ากันครับ ขอบคุณครับ มีท่านใดจะเสริมประเด็นนี้ต่อไหมครับร้อยรู้ไม่สู้หนึ่งทำตั้ง เป้าไว้สูง ไม่เป็นไปตามเป้าแค่ไหนได้แค่นั้นครับจากท่านส บินเก้าครับ
ขออนุญาตแสดงความคิดเห็นค่ะ จะแสดงความคิดเห็นว่าตัวเองยังทำไม่ได้ค่ะ รู้รู้ว่ามันยกตัวอย่างเช่น ยกตัวอย่างเช่นเรื่องเรื่องพ่ออย่างนี้ค่ะ เรารู้ว่ามันทุกข์ใช่ไหมคะ เราจะไปคิดแต่เรื่องพ่อเรื่องพ่ออย่างนี้ค่ะ แต่บางครั้งมัน มันมันก็อด มันก็อด มันก็อดไม่ได้อย่างนี้ค่ะ มันก็อดเศร้าไม่ได้อย่างนี้ค่ะ เราก็นึกนึกถึงตัวเองอยู่ บอกตัวเองตลอดเลยบอกว่า เออเธอ เธอมีธรรมะนะ เธอมีความรู้นะ เธอรู้อะไรเยอะแยะ แล้วแล้วทำไมเวลาปฏิบัติเธอปฏิบัติไม่ได้ <laughs> มันมันมันก็คิดอยู่ค่ะ ก็เลยพอพอพูดเรื่องนี้ขึ้นมาค่ะ มันก็ตรงกับเราเลยว่า เออ มันใช่อย่างนี้ค่ะ มันมันมันตอบโจทย์ได้ได้ได้ตรงมากเลยว่า เออ ไม่เท่ากับเราลงมือปฏิบัติอย่างนี้ค่ะ เราอาจจะปฏิบัติแบบยังยังไม่จริงจังยังไม่เข้มแข็งอย่างนี้ค่ะ ก็ก็ก็เลยมันตรงกับสภาวะของเราประมาณนี้ค่ะ เห็นด้วยค่ะ สาธุค่ะ
คุณครูการครับ เรื่องเศร้า เรื่องรัก เรื่องอันนี้ก็เป็น ที่พูดว่าก็เป็นกิเลสเนาะครับผม ผมก็มีทั้งเรื่องเศร้า เรื่องรัก เรื่องโลภโกรธหลงกลัว อย่างนี้ อย่างครูการก็เป็นในแนวเศร้าที่ ญาติที่ได้สูญเสียนะครับ เนี่ยทุกคนก็มีอย่างนี้ เดี๋ยว เดี๋ยวก็แต่ละคนก็จะวนเวียนมาในการสูญเสียนะครับ นอกจากเรื่องเศร้าแล้วผมก็ยังมีเรื่อง บางทีก็มีเรื่อง รักโลภโกรธหลงเรื่องกลัว ยังกลัวผีก็เหมือนกัน ก็คล้ายๆครูกันที่ เอ๊ะผมรู้ว่าผีไม่มีจริงทำไมยังกลัวอยู่ เนี่ย แม้แต่เรื่องรักเหมือนกัน เอ๊ะรักมันเป็นทุกข์เนาะ เอ๊ะแต่ทำไมยังไปสนใจเพศตรงข้าม แต่ว่าอารมณ์ที่เรา ทุกๆอารมณ์ที่เรามาฝึกฝนในปฏิบัติธรรมเนี่ย มันก็จะถึงรอบมันก็จะลดน้อยลงไปอ่ะ เดี๋ยวก็เจออีก เรายังมี ตัวที่รักโลภโกรธหลงอยู่ แต่ว่ามันก็ลดน้อยลงไปในขณะที่เรามุ่งมาเพียร แต่ในแต่ละรอบมันก็ลดลดลดลงไปเรื่อยๆ แต่ต้องใช้เวลาในช่วยสมานแผลแล้วก็ความเพียรที่เราฝึกฝนในลด ตัวนี้เหมือนกันครับ
ขอโอกาสครับกับผมคุดดำขอเสริมนะครับร้อยรู้ไม่สู้หนึ่งทำ ก็คือความรู้กับความจริง ความรู้ที่รู้มาร้อยเรื่อง แต่ความจริง ทำหนึ่งทำ มันก็จะเกิดเป็น มรรคผลสัมมาทิฏฐิได้ แต่ถ้ารู้มาร้อยเรื่องแต่ไม่มีทำเลยแม้หนึ่งเดียว หนึ่งครั้งก็ไม่เคยทำเลย ความรู้นั้นก็ไม่ค่อยเป็นผลเท่าไหร่ สักแต่ว่ารู้ แต่ถ้ารู้ด้วยทำด้วยให้เกิดมรรคผล ในตัวเอง มันก็จะทำได้ ดีไปตามสัมมาทิฏฐิ ทำตามกำลัง ของตัวเองแค่ไหนก็ได้แค่นั้น ก็หมายความว่าทำ ไม่ใช่เห็นช้างขี้แล้วก็ขี้ขี้ตามช้าง แต่กำลังเราไม่ถึง เราอยู่ในฐานของฆราวาสฐาน ศีลห้า แต่เราไปเป็นปฏิบัติศีลสิบ อย่างนี้ก็ไม่ใช่ เราก็ต้องปฏิบัติตามฐานของเราแล้วมันจะไปได้นาน แต่ถ้าเราปฏิบัติเกินฐานเกินกำลังของเรา มันก็จะเหมือนหินทับหญ้า ทำตามฐานอรหันต์ อรหันต์ได้แค่วันเดียว แล้ววันที่สองที่สามมันก็ไปไม่ถึง แต่ก็ยังคงดำรงอยู่ไว้ในการถือศีล ให้มันไม่แสดงออก มีข้อกำหนด มีลิมิตของมันไม่ให้แสดงออกมาทางกาย อย่างน้อยทางกาย ทางกายไม่ให้แสดงออกเลย ทางวาจา วาจาก็ไม่ให้แสดงออกมามาก แต่อาจจะหลุดได้ทางใจ เพราะว่ามันควบควบคุมลำบาก แต่อย่างน้อยเรามีลิมิตให้ที่กาย กายกับวาจาไม่ให้แสดงออกมา ในความ จริงที่เราเป็น แต่ถ้าเราพัฒนาหลายๆครั้ง ต่อไปก็ทางใจเราก็จะ ควบคุมได้ รู้แค่ไหนทำได้แค่นั้นร้อยรู้ไม่สู้หนึ่งทำเหมือนเงินดิจิทัลของรัฐบาลหมื่นบาทนี้เรารู้ว่าเป็นที่มา ไม่ดีที่ที่มาไม่รู้สาเหตุของที่มาแล้วก็ถ้าเอาเงินมาเยอะๆไปกู้หนี้ยืมสินแล้วลูกหลานก็จะเป็น หนี้ในอนาคตมันก็จะไม่ดี นี่คือความรู้ที่เราได้อาจจะความจริงที่เราปฏิบัติถ้าเงินมาจริงๆเราจะรับรับเงินนั้นไหมทั้งๆที่เรารู้ว่ามันไม่สัมมาทิฏฐิถ้าเรารับแสดงว่านี่เราไม่ได้ทำแล้วไม่ไม่ได้ทำเหมือนที่เราได้สัมมาทิฏฐิมาแต่ถ้าเราไม่รับเงินดิจิทัลเพราะว่าอนาคตมันจะเสียเป็นผลเสียมากกว่าได้ ให้แก่ส่วนรวมนี่แสดงว่าเรารู้ด้วยเราทำด้วย ตรงนี้ ถ้าเรารู้ รู้แล้วทำด้วย มันก็จะเกิดเกิดสัมมาทิฏฐิ ในหลักธรรมที่เราสอนมาแล้วก็เป็นผลให้เราบรรลุ สู่นิพพานเป็นในที่สุดครับ ขอเสริมประมาณนี้ขอบพระคุณครับ